Sharing love today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today.
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ รายการ Sharing Love Today แบ่งปันความรักจนสุดปลายแผ่นดินโลก เรามาเข้าสู่ช่วงเวลารายการมองเห็น สามร้อยหกสิบห้า วัน จากพระวจนะในพระคัมภีร์โรมบทที่ สิบสอง ในข้อ สอง อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี และอะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนแม้แต่ตัวผู้จัดรายการก็ต้องทบทวนไหลไข้ควร ดูแก่นแท้รากฐานชีวิตของตนเองที่เกิดมา แล้ว เมื่อเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น เหมือนในโรมบทที่ สิบสอง ข้อ สอง ที่ได้ อ่านให้ท่านได้ฟังได้ยิน มีนิสัยหนึ่งที่ ผู้จัดรายการมองเห็นและจะต้องปรับปรุง นั่นคือบางครั้ง เราต้องการความชื่นชมยินดีจากคนอื่น พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะในยุคนี้ ส่งเข้าไปในไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เข้าไปใน เฟซบุ๊ก เพื่อที่จะให้รู้ว่าตนเองทำอะไรและอยากได้คำชื่นชมยินดี ดูจากการพูดและการที่โพสต์ข้อความเหล่านั้น แต่ความเป็นจริง ตนเองจะนำสิ่งเหล่านี้ ไปสู่บุคคลอื่น ตัวเราเองต้องเป็นที่เข้าใจ และต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย ก่อนที่จะนำสิ่งนั้นไปสู่บุคคลอื่น แล้วเมื่อมีคนตอบชื่นชมยินดีมา เราบางครั้งก็ชื่นชมดีใจที่มีคนชื่นชมในสิ่งที่เราไปพูด เป็นพูดดีพูดเพราะ และให้ข้อคิดน่าสนใจ แต่ตนเองกลับเป็นเสียเอง ครับ มองเห็น สามร้อยหกสิบห้า วัน จึงทำให้เราต้องทบทวนชีวิต และทบทวนในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อเราจะได้เป็นพระพรแก่ชีวิตของเราเองด้วย ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นเรื่องราวสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจ และ ปรับปรุงตนเองแก้ไขเมื่อเรามีองค์พระเยซูคริสต์อยู่ในเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในเราเมื่อเรามีความเชื่อเราต้องมุ่งเดินไปสู่ข้างหน้าหนทางแห่งความชอบธรรมที่พระองค์ได้ทรงให้พระวจนะของเราเข้ามาอยู่กับเราและเรียนรู้ที่พระองค์จะทรงนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตปรับปรุงและแก้ไขเพื่อเป็นพระพรมงกุฎแก่ชีวิตของเราทุกท่าน ในวันนี้มองเห็น สามร้อยหกสิบห้า วัน สวัสดีครับ